ไอ้นิวมาส่งเสียงรบกวนลูกค้าได้ยังไงนี่เลี้ยงเพื่อนอีกแล้วใช่ไหม
ก๋วยเตี๋ยวขายยังไงคะ
ก็ขายแบบเนี้ย
ไอ้นิว
ไม่ขายก๋วยเตี๋ยวต่อแล้วเหรอ
ไม่ขายแล้วไม่มีลูกค้าสองไม้เลือกตั้งนานเอาสองไม้
สองไม้นี่ไม่ขายเหรอ
ลูกชิ้นร้านเนี้ยฉันไม่กินหรอกนะ
โอ้พ่อค้าคนนี้ปากแซ่บมากเลยไม่ต้องไปซื้อมันหรอก
เปิดแล้วเปิดแล้วก๋วยเตี๋ยวซิ่งไม่อร่อยจริงมายิงทิ้งได้เลย
นิวจะเรียกลูกค้าก็ให้มันเรียกดีๆหน่อย
โอ้แม่ฉันบอกแล้วไงว่าฉันจะเปิดร้านตามสไตล์ของฉันเองอะ
แล้วนี่แต่งตัวอะไร ขายของอะควรจะแต่งตัวให้เรียบร้อยกว่านี้ไหม อ่ะนี่ใส่ให้เรียบร้อย
เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วเหรอหน่องไม่ขายของตลาดแล้วไง
ฉันก็เปิดให้ไอ้นิวมันน่ะจะได้ทำมาหากินสักที
ก็ดีแล้วมันจะได้เลิกทำฟาร์มเดือดร้อนให้แกสักที โตป่านี้ทำงานได้แล้ว
ฉันก็หวังไว้แบบนั้นแหละ มันเรียนไม่จบจะหางานลำบากให้มันมีกิจการเป็นของตัวเองต่อไปฉันจะได้หมดห่วง
เออขอให้ไปได้ดีเนาะ
งั้นลุงประเดิมให้ผมหน่อยปะล่ะสักชาม
เออเออเอามาสักชามหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่นิวเอาตรงนั้นก่อนลูกเอาเนื้อหมูก่อน อันนี้มันสุกง่ายเอาสุกยากไว้ก่อน
ก๋วยเตี๋ยวขายยังไงคะ
ก็ขายแบบเนี้ยสั่งมาก็ทำให้
ไอ้นิว
ฉันหมายถึงว่าก๋วยเตี๋ยวชามละเท่าไหร่อะจ๊ะ
ทำไมไก่แค่ก๋วยเตี๋ยวต้องถามราคาด้วยเหรอกลัวไม่มีเงินจ่ายหรือไง
ชามละสามสิบห้าบาทจ้า
สามสิบห้าบาทจะไปพออะไรเอาห้าสิบบาทไปเลยห้าสิบบาทเอาเส้นอะไรดี
ไม่กินแล้ว
ไอ้นิวไปพูดกับลูกค้าแบบนั้นจะขายได้เหรอแล้วราคาก็ต้องแพง
แม่ลงทุนเป็นหมื่นๆจะมาขายสามสิบห้าบาทเนี่ยนะต้องขายให้ได้เป็นพันพันชามด้วยมั้งกว่าจะได้ทุนคืนเนี่ย
ของแบบเนี้ยมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปจะมาใจร้อนแบบนี้ไม่ได้ โอ้ยจะรอดไหมเนี่ย
ฮันแน่ อยากกินเหรอจ๊ะเอาเบอร์มาแลกก่อนสิ
เฮ้ยดีๆเว้ย
เออ นี่จ้ะ
เฮ้ยสั่งเต็มที่เลยเว้ยไม่หมดเติมได้
เฮ้ย ดูท่าก๋วยเตี๋ยวร้านแกน่าจะอร่อยนะเนี่ย
จริง บรรยากาศก็ดีแถมมีคนสวยๆมาเป็นลูกค้าด้วย
เฮ้ยหยุดเลยนะอย่ามาแซวลูกค้าฉัน เพราะว่าคนนี้ฉันจองแล้ว ว่าไงครับคนสวยมีผัวหรือยัง
เอ้ย
ไอ้นิวมาส่งเสียงรบกวนลูกค้าได้ยังไงแล้วนี่พาเพื่อนมาไล่แขกอีกเหรอ
นี่นะคะเงิน
แม่ แม่มาทีลูกค้าฉันหนีเลยเนี่ย
หืมไม่ใช่พวกแกกับเพื่อนน่ะเหรอที่ไปคุกคามเขาอะ
คุกคามอะไร ก็แค่แซวเล่นปะ
ไอ้นิวเดี๋ยวพวกฉันกลับก่อนดีกว่า เดี๋ยววันหลังมาหาใหม่ ไปเดฟ
นี่เลี้ยงเพื่อนอีกแล้วใช่ไหม แบบนี้จะได้กำไรเหรอ ขายยิ่งไม่ค่อยได้อยู่ เปิดร้านมาจะสองเดือนแล้ว ทำไมมันยิ่งจมลงจมลง แกบริหารยังไงของแก
เป็นเพราะสูตรก๋วยเตี๋ยวแม่ไม่อร่อยหรือเปล่า
อย่ามาโทษฉัน มันเป็นเพราะแกนั่นแหละ ทั้งด่าลูกค้า แถมพาเพื่อนมากินฟรี ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อ เจ๊งแน่
เพิ่งจะขายได้ไม่กี่เดือนเอง แม่อย่าเพิ่งมาตัดสินดิ แล้วอีกอย่างร้านนี้ก็เป็นของฉัน ฉันจะขายไงก็ได้
เออ ตามใจแกเถอะ ฉันเหนื่อยจะพูด เอ้า ลืมอะไรที่บ้านล่ะ
ไม่ได้ลืมอ่ะ แต่ไม่มีลูกค้าเลย ก็เลยปิดร้านกลับบ้าน
นั่นไง ฉันว่าแล้ว ถ้ายังขายแบบนี้อยู่เจ๊งแน่
ก็แม่นั่นแหละ ไหนบอกว่าขายก๋วยเตี๋ยวแล้วกำไรมันดีไง ขายมาสี่เดือนแล้วเนี่ย ไม่เห็นได้อะไรเลย
โทษตัวเองก่อนจะลูก ทำตัวเองทั้งนั้น
เบื่อ ไม่อยากทำแล้ว อยากอยู่เฉยๆให้แม่เลี้ยงเหมือนเมื่อก่อนได้ปะ
ฉันเลี้ยงแกไม่ไหวแล้ว ถ้าไม่ทำมาหากินก็อดตายไปเถอะ
แหม ใจคอจะทิ้งลูกคนนี้ได้ลงเหรอแม่ แม่ก็มีฉันคนเดียวไม่ใช่เหรอ ฉันไม่อยากขายก๋วยเตี๋ยวแล้วอะแม่ ฉันขอไปขายอย่างอื่นแทนได้ไหม
ก๋วยเตี๋ยวยังเอาไม่รอด แล้วแกจะไปขายอะไรได้
ฉันไม่อยากขายก๋วยเตี๋ยวแล้ว ฉันอยากทำอะไรที่มันพอดีตัว เปิดร้านให้ฉันใหม่นะ เอาเป็นอู่ซ่อมรถก็ได้ ฉันว่าฉันถนัดทางนี้นะ
พูดไปเรื่อย เปิดอู่ซ่อมรถไม่ใช่ใช้เงินน้อยๆนะ ไหนจะจ้างคนอีก ขายของแบบนี้แหละ ยังพอเป็นลู่เป็นทางได้บ้าง
ฉันรู้แล้วว่าฉันจะขายอะไร
ไม่ขายก๋วยเตี๋ยวต่อแล้วเหรอ
ไม่ขายแล้วไม่มีลูกค้า ลุงไม่มาอุดหนุนฉันเลย
ให้ลุงกินก๋วยเตี๋ยวทุกวันมันก็ไม่ไหวนะนิว
แต่ลูกชิ้นกินไหวอยู่ใช่ไหมลุง งั้นมาอุดหนุนฉันทุกวันเลยนะ อ่ะ ของลุงสี่ไม้นะ
นิว ลูกชิ้นไม่สุกนะเนี่ย แล้วมันจะกินยังไงเนี่ย
จะไม่สุกได้ไง ลูกชิ้นมันลวกมาก่อน พร้อมกินแล้วน่ะ
ฉันรู้แต่มันเป็นลูกชิ้นปิ้งน่าจะปิ้งให้สุกกว่านี้ไม่ใช่เหรอ
ไอ้นิว เอาอีกแล้วนะ มาจ้ะ เดี๋ยวฉันปิ้งให้ใหม่
ปากแบบนี้อ่ะน่าอุดหนุนไหมล่ะ
มาเดี๋ยวแม่ทำเองเอาสุกแบบไหนจ๊ะ ประมาณนี้ได้ไหม น้ำจิ้มแยกไหมจ๊ะ หรือราดไปเลย
ภาพไปเลยได้
สองไม้ เลือกตั้งนานเอาสองไม้
เอาสองไม้นี่ไม่ขายเหรอ หรือว่าต้องมีขั้นต่ำ
ขายจ้ะไม้เดียวก็ขายจ้ะมาเดี๋ยวป้าปิ้งเอง
คนไปไหนอะ
รับอะไรดีจ๊ะ แล้วพ่อค้าไปไหนซะล่ะ
หนูก็ไม่รู้พ่อค้าไปไหนค่ะ
งั้นเลือกเลยจ้ะนี่ร้านลูกชายป้าเอง
อันนี้ห้าไม้ค่ะ
ได้จ้ะ ไปไหนของมันวะ ได้แล้วจ้ะ
หนูให้เงินแล้วนะคะ
ไอ้นิวทิ้งร้านแล้วไปแว้นมาเหรอ
ก็มันไม่มีลูกค้าเลยอะแม่ เบื่อก็เลยไปซิ่งรถเล่น
แล้วทิ้งร้านได้ยังไงไม่กลัวคนมาขโมยของเหรอ
แล้วใครที่ไหนจะมาขโมย ลูกค้าก็ไม่มี
แกเนี่ยนะเมื่อไหร่จะคิดได้สักทีถ้าต่อไปแม่ไม่อยู่แกจะทำยังไง โอ้ย
ไม่อยู่อะไร แม่ไปไหน ไปด้วยดิ
หมายถึงถ้าฉันตายแล้วแกจะไปตายด้วยไหมล่ะ
แม่ อย่าพูดอย่างนี้ดิ อยู่ๆมาแช่งให้ตัวเองตาย
ฉันก็แก่ขึ้นทุกวันร่างกายก็อ่อนแอลงแต่ยังต้องมานั่งห่วงลูกชายคนเดียวว่าจะเอาตัวรอดได้ไหม
ฉันยังแข็งแรงนะแม่ ไม่มีใครทำอะไรฉันได้หรอก
ฉันอยากให้แกคิดได้และยืนได้ด้วยตัวเองสักทีฉันจะได้หมดห่วงนอนตายตาหลับ
งั้นฉันก็จะอยู่อย่างนี้แหละ อยู่ให้แม่ห่วง แม่จะได้อยู่กับฉันไปนาน
เบื่อจะสอนแกแล้วนะถ้าไม่ใช่ฉันใครจะคอยบอกคอยดูแลแกได้
ๆ ก็แม่ไง ฉันจะอยู่แบบนี้ไปเรื่อย อยู่กับแม่นี่แหละ
เฮ้ยนิวเอ้ยไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าไปได้หรอกลูก
แล้วมันใช่เรื่องมาพูดไหมเนี่ย ขอบคุณลุงเอกนะครับ ที่มาช่วยงานแม่ผม
แล้วแกโอเคใช่ไหม
ก็ต้องโอเคแหละครับ ไม่คิดว่าแม่จะจากผมไปเร็วขนาดนี้
ไม่มีแม่คอยสอนแล้ว ต่อไปนิวต้องคิดเองให้ได้นะ
ครับลุง
แกเนี่ยนะเมื่อไหร่จะคิดได้สักทีถ้าต่อไปแม่ไม่อยู่แกจะทำยังไง
งั้นฉันก็จะอยู่อย่างนี้แหละ อยู่ให้แม่ห่วง แม่จะได้อยู่กับฉันไปนานๆ
ฉันอยากให้แกคิดได้และยืนได้ด้วยตัวเองสักทีฉันจะได้หมดห่วงนอนตายตาหลับ
โอ้ยร้อนจัง หิวก็หิว กินอะไรดีอะมะเดื่อ
ลูกชิ้นไหมครับ ลูกชิ้นอร่อยอร่อยครับ ลูกชิ้นไหมครับพี่ อร่อยครับ ไม่แพง ทำสะอาดด้วย
มะเดื่อ ลูกชิ้นร้านเนี้ยฉันไม่กินหรอกนะ พ่อค้าเรื่องมากจะตาย
เออพ่อค้าคนเนี้ยปากแซ่บมากเลย เคยด่าว่าฉันจนด้วยนะ ไม่ต้องไปซื้อมันหรอก
ตอนนั้นน่าจะเชื่อแม่นะ เชิญเลือกได้เลยครับ
เอาอันนี้ห้าไม้จ้ะ
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
หอมจัง
ได้แล้วครับ เออขอโทษนะครับคุณ ที่โรงงานของคุณพอจะเปิดรับพนักงานไหมครับ
จบแค่ปวชเหรอ ประสบการณ์ก็ไม่มี
ครับ แต่ผมมีความรู้เรื่องเครื่องมือและงานช่าง ลองให้ผมทำดูก่อน
ไม่มีประวัติเสพยานะ
เออผมไม่ได้เสพครับ แล้วก็ไม่ขายด้วยครับ
ทางเรารับคุณก็ได้ แต่ค่าจ้างเป็นรายวัน ขั้นต่ำตามกฎหมาย ไม่รวมโอทีนะ
ได้ครับได้
เดี๋ยวขอตรวจสอบประวัติอีกทีนะคะ
ผมได้งานแล้วก็เลยซื้อขนมมาฝากครับลุง
อ้าว แล้วไม่ขายรถกินแล้วเหรอ
ถ้าลงตัวก่อนนี้เดี๋ยวกลับไปขายครับ ก่อนหน้านี้ขายไม่ได้เลย ไปซ่าเขาไว้เยอะ
ตอนนี้คิดได้ก็ดีแล้ว ภูมิใจแทนหน่องเลย
ผมก็อยากให้แม่อยู่ภูมิใจผมเหมือนกันครับลุง แต่ผมก็คิดได้เมื่อสายไปแล้ว
แต่ลุงคิดว่าแม่หน่องเขารับรู้ได้นะ
ขอบคุณครับลุง
ขอบใจนะสำหรับขนม ลุงไปก่อนนะ
ฉันได้งานแล้วนะแม่ เดี๋ยววันเสาร์จะซื้อของไปทำบุญให้นะ ขอโทษนะแม่ ตอนที่แม่อยู่ฉันเป็นลูกที่ไม่ได้เรื่องเลย ฉันรู้แล้วแหละว่าการที่ไม่มีแม่อยู่มันเป็นยังไง แต่ฉันก็ต้องสู้ต่อไป ฉันจะต้องอยู่ให้ได้ แม่จะได้หมดห่วงนะแม่นะ ลูกชิ้นครับ ลูกชิ้น ลูกชิ้นสะอาดๆเลยครับ
ขยันจังเลยนะนิว วันหยุดก็ยังมาขายลูกชิ้นอีก
ปุ้ยก็ขยันเหมือนกันนะ วันเสาร์แล้วยังไปทำโออีก
อยากมีอาชีพเสริมแบบนิวอยู่นะ แต่ขอเก็บเงินก่อนละกัน
นี่ถ้าไม่ได้เงินที่แม่ทิ้งไว้ ก็คงไม่ได้มาเปิดร้านลูกชิ้นเหมือนกันแหละ ขอบคุณนะปุ้ยที่แนะนำงานให้อ่ะ ตอนนี้ทุกอย่างดีขึ้นมากเลย
จ้า เราก็ควรทำงานเหมือนกันอะช่วยๆกันนะ วันนี้เอาเพิ่มหลายไม้หน่อยนะ จะไปฝากเพื่อนที่ทำงาน เขาบอกลูกชิ้นร้านนิวอร่อย
ได้ครับ คนสวยครับ ทานลูกชิ้นอร่อยอร่อยได้นะ เดี๋ยวแถมให้ ชอบวันนี้ไหมครับ เดี๋ยวแถมให้เลย
แหมพ่อค้านี่ใจดีจังเลยนะ พูดจาก็น่ารักด้วย
มาอุดหนุนได้นะครับ ลูกค้าน่ารักสวยๆแบบเนี้ย เดี๋ยวผมแถมให้พิเศษเลย
งั้นฉันเอาลูกชิ้นปลาเพิ่มสองไม้ดีกว่า
ได้ครับ
นิวของลุงเอาห้าไม้
ได้ครับ แม่ครับ วันนี้ผมมีชีวิตแบบที่แม่อยากให้เป็นแล้วนะ ถึงมันจะไม่ได้ดีเลิศเลอ แต่มันก็ทำให้ผมภูมิใจ ผมคิดถึงแม่นะ